เรียกได้ว่าช่วงนี้กระแสเกมวูคองกำลังมาแรงนะเราก็จะพามาชมหนึ่งในเกมในตำนานนะที่ทำให้ต่างชาติถึงกับช็อกกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือการแข่งชิงแชมป์โลกเกม ROV นะที่ Bboss ก้าวขึ้นไปเล่นครั้งแรกครับแล้วก็ในเกมแรกเนี่ยนะเขาหยิบวูคองลงแข่งเว้ยคือหลายๆคนที่ไม่ได้ติดตามการแข่งขันอาจจะไม่รู้นะว่าวูคองเนี่ยนะเป็น jungle ที่แทบจะไม่มีทีมไหนเล่นเลย และนี่เป็นหนึ่งในเกมที่ Bboss หยิบมาเล่นเดี๋ยวมารับชมกันว่าจะโหดแค่ไหนนะบอกเลยว่าโหดมากนะครับนะจบเกมภายในไม่ถึงสิบนาทีนะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกัน
โอ้ย
คล้ายๆ Name of Space เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
เออแบบเป็นธีมแบบ racing แบบนักซักซิ่งนักซิ่ง
ถูกต้องครับ เหมือนจะมี Racing Racing ออกมาหลาย skin แล้วนะอันนี้ก็มาเข้าเป็นคู่เข้าธีมไปนะครับ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้รูปแบบการเช็คชื่อไม่เหมือนเดิมแล้ว
โอ้ย ใช่
ใครที่เคยชินกับตารางแบบเดิมๆเนี่ยแนะนำให้เข้าเกมตอนนี้เลยแล้วเข้าไปดูว่ามันเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ
ใช่โอ้เปิดมาป่าแนวตั้งมาแล้วหนึ่งกลุ่ม
ครับ
อาเย็บนี่นำทัพขึ้นไปฉก red buff ครับ แต่บีสปอร์ตโคซิตี้ก็รู้เช่นเดียวกัน
ถูกต้อง มีอะไรให้เราได้เพลินกันตลอด ROV ก่อนหน้านี้ผมติดมากเลย
อ่า
ผมติดการจับคู่สามมากเลยก่อนหน้านี้นะครับ
ครับผม อ่า
เข้าไปเล่นทุกวัน
อุ้ยแต่ ตอนนี้นี่ สลับเลนกันอีกแล้วนะ เห็นกันบ่อยจัง เอา carry ขึ้นบน
ครับ
แล้วก็ ลงเอาอาราเซอร์เลนมาลงล่างเลย
อืม
ในช่วงต้น
เอา แวร์ไปสู้กับสกัดเนี่ย
อืม
ยังพอทรงๆนะครับ แต่ว่าโจ๊กเกอร์เจอมูราดนี่มูราดจะออกมายังไงครับ แล้วก็เลนล่าเนี่ยมันเป็นเลนที่จำนวนคนมันมักจะมากกว่าหนึ่งด้วยนะ
ว่าอาจจะมองว่าอย่างน้อยก็คือไม่ให้มันมันแบบมันเสียเปรียบทั้งสองฝั่งเลยมั้ง
ครับ
เพราะถ้าแบบถ้าเป็นเลนปกติอาจจะเสียเปรียบทั้งสองฝั่งนะแบบนี้นี่อย่างน้อยเลนบนก็ยังได้ลุ้นบ้างนะครับสำหรับทางฝั่งของราเวน
อืม ได้สู้ได้กดดันนะครับอ่ะช่วงแรกก็เป็น
อืม
phase farm กันไปก่อนนะครับ ทเวนตี้ลงมาเติมล่างก่อนในจังหวะตรงนี้ครับ อีกประมาณสิบวินาทีนะครับ objective แรกจะเกิดขึ้นทั้งมังกรแล้วก็ตัวของ Dark Slayer ครับ
อุ้ยมา เดี๋ยวจอแจ๊ะก่อนครับอาเย็บหนึ่งทีแม่ทเวนตี้ไป flicker มาตอนไหน ไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าจะข้างล่างตอนที่ไปเติมเมื่อสักครู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสามารถกดดันได้ก่อนมังกรมันก็ขัดขวางฝั่งนู้นได้นิดนึง
เอ้ย เดิน ถัวชะโงกเอาหน้ามาแวะดูครับ
ครับ
ดับเบิลยู แอล
แต่ว่าการสลับเลนแบบนี้พี่หมอกมันก็เหมือนแบ่ง objective กันแล้วนะ ทั้งทั้งสองทีมนะครับ
อืม ใช่ ในมุมที่ดูว่าจะไปเติมตรงไหนได้นะ ครับ
อ่าแล้วพี่ลิงมาแล้ว
เดิน โอ้ยโดนตัดไปอาเย็บไม่รู้ passive เด้งหรือยังนะ
ครับ
จะเล่นต่อแล้ว flick มาจะถ่ายจะโดนแปะระเบิดไว้ก่อนตรงนี้ต้องถ่ายขึ้นหน้าแล้วกลายเป็นว่าไม่รอดครับบีบอสเอาตัวเองเดินมาแล้วตบบ้องหูไปหนึ่งทีตรงนี้จากอาคาเป้แล้วยืนโซนมาปล่อยเมล็ดธัญพืชเข้าไป
ได้มาตัวหนึ่งก่อนตรงนี้นะครับ จากฝีมือของคริสตัลครับ ในนามโจ๊กเกอร์ตรงนี้แล้วก็เหมือนจะไปยุ่งยุ่งกับป่าเขามาได้ด้วยในเรื่องของ red buff นะครับ
อาเย็บนี่ถวายชีวิตเพื่อให้เพื่อนนั้น save red buff ไว้ได้
อืม
โอ้โหถวายเลย
หกหกสามครับตรงนี้
ไม่ได้สลับเลนกลับด้วยนะนะครับปล่อยคือถึงแม้ว่าเลนล่างเนี่ยมันจะมีคีปถุงเงินอยู่ก็ตามนะแต่ว่าไม่สนใจครับ
ครับ อืม
เน้นในเรื่องของความได้เปรียบในเลนมากกว่านะครับมองแบบนั้นมากกว่านะอ่าตรงด้านบนมาจั่วจั่วดูก่อนแต่ตรงกลางก็มีบัวเหมือนกันฮู้ฮ่าเข้าไปนี่ไงลิงธุรกิจ
หายเลยครับกระโดดเจี๊ยคลอตรงนี้เข้าไปทูบแล้วเอรันดอร์เนี่ยโดน stun ทีหนึ่งถ้าคีมันติดบีบอลก็กินหวานๆครับเก็บตรงนี้ไปทีนี้เหลือแค่เลนบนเนี่ยที่หน้าของดราเวนน่าจะทำให้แวนได้ประโยชน์มากที่สุดอยู่นะครับ
อืมแต่เอาพีก็ไม่เห็นว่าก็เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ เอาโดนโอ้ยโอ้จังหวะมาตบมาเมื่อกี้นี่เซตขึ้นหัวเสาแล้วนะ
ชงชง โอ้โห ใช่ครับคือเสิร์ฟแล้วรอให้หน้าตัวของควิตันนี่ตบท้ายขอดอย่างเดียว
โอ้โห
ก็อย่างที่บอกครับไอ้จังหวะป่าไดเมนชั่นสแลชเนี่ยคิตเต้าไม่ต้องเดินไปไหนเลยกดเพียการเทคนิคการอยู่ในวงแล้วรอแปะระเบิดยังไหวเลยครับ
ด้วยความที่ ดับเบิลยู แอล เป็น ตัวของ Flashy Boot ด้วยนะครับต้อง
อืม
ถ้ากะจังหวะดีๆนี่ ซี ซี นี่โดนเต็มเวลาแน่นะครับ
ครับ กิมเน่ก็เป็นตัวละครที่สร้าง ซี ซีได้สูงอยู่
The iron defense line has disappeared.
แล้วนะฮะ
Send in the ballista.
พลังแฝงหกสามออกมาเป็นไซเคปโปรเทคชั่นด้วยนะ
อืมก็ถือว่าเป็นหนึ่งพลังแฝงที่บอลไฮใช้กันแพร่หลายมากเลยครับณตอนนี้นะนะครับ
ครับ
เพราะว่า
ก็จะช่วยให้ไขได้ดีด้วย
ใช่ครับเอ้ยแปะมาอีกแล้วโดนตบไปแล้วตรงนี้สั่งคิงสตอรี่สวนมาปาดไปหนึ่งทีแต่ว่าปล่อยเมล็ดพันธุ์ธัญพืชไปจากทางฝั่งของอาคาเป้ครับเรียมออฟเนเจอร์
แต่ว่า damage ยังไม่พอที่จะปิดนะครับ
เนเจอร์เรียม ใช่ครับได้แค่โซนๆออกไปนะนะครับทำให้แค่รำคาญเฉยๆแต่ว่าด้านบนมีหมัดมวยแล้วรอบนี้อยู่คนเดียว
สุด แบบนี้ไม่น่าไหวนะครับฝั่งของทางด้านดรเวนจะเสีย tower ไปด้วยในทางด้านบนตรงนี้นะครับ
อืม
เป็น tower แรกที่ฝั่งบีสปอร์ตโกซิตี้จะเก็บได้แล้วทางด้านบนอย่างที่บอกว่าเป็นเลนที่ควรจะได้เปรียบได้นู่นได้ดีมากที่สุดแต่สุดท้ายถ้าเกิดมันพังแบบนี้เนี่ยเอรันดอร์ก็จะพื้นที่ฟาร์มก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ
จังหวะแบ่งคนนั่นแหละครับเพราะว่าตรงกลางเมื่อกี้อาเยฟมาช่วยรับพอดีครับกลายเป็นว่าหกหกสามด้านบน ยืนตัวเปล่าเล่าเปลือยครับก็เลยบีบอสก็เลยไปช่วยแก๊งทางฝั่งของกพีพีได้ด้านล่างมาอีกแล้วและแปะระเบิดหนึ่งทีโอ้ยแล้วแหมจุดตัดมาสองคนเฟกเพย์ เจ็บเจ็บแล้ว ดับเบิลยู แอลเจ็บโอ้โห
อุ้ย เกือบตายแล้วนะเมื่อสักครู่ครับโดนนะนะเดคิวลิงโจเข้าไปแล้วก็โดนกดดันต่อด้วย
ไอ้ พีพีไปล้วงหลังมาแลกกันไปคนละชุดครับ
เกมนี้ดูจะไม่เร่งกันเท่าไหร่นะครับดูจะเงียบๆในบรรยากาศช่วงต้นแต่จังหวะไหนที่ทำได้เนี่ยบี
อืม
สองโกซิตี้ก็ไม่ปล่อยเหมือนกันแล้ว tower ล่างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตรงนี้
Dragon has been defeated.
คริสตัลตี
A blue team tower has been destroyed.
สองทีแตกแล้วครับ
ซ้ายขวาได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
บีบอยก็ยังดูมีพิษสงอยู่แล้วก็วันนี้นี่ดูจะคริบ่อยอยู่นะ
ไม่ต้องรีบเล่นอะไรมากนะบีบอลเองก็ในฟาร์มแล้วก็จังหวะ ฟาร์มเสร็จออกเลนเพื่อไปแก๊ง ไม่ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอ้ยม็อบก่อนเลยครับแหมศูนย์หนึ่งสามศูนย์นึกว่าอยู่ในพุ่มครับ
ยังไงช่วง
บีบอสหักขวาหลบมาได้
late เนี่ย เป็นของวูคองอยู่แล้วนะครับสำหรับช่วงเวลาแล้วก็ damage การเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆเนี่ยดาร์เวนถ้าเกิดต้นเกมยังทำไม่ได้โอกาสที่จะไปพลิกในช่วงหลังมันก็ไม่มีครับ
เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นบิวนี้เหมือนกันนะ
ครับ
จากบีบอสนะครับ ถุงมือสามอันปกติเนี่ยจะออกเป็นคีย์ต่อเลยแต่รอบนี้เจาะเกาะนะ
อืม ครับ
แต่ตรงนี้เอ้าพิกอตพีโดนอยู่กดแข็งมาแต่โดนลุมสามฉีกออกทางซ้ายฟิกเกอร์หนีอีกหนึ่งทีตัวได้แค่ฟ้ามาไม่ไม่ปิดสกอร์ไม่ได้ครับ
ทุบ
เคาะมาหนึ่งทีอันติหนีออกมาก่อนครับพี่บอส
ครับ
แล้วเฮ้ยหัวห้ามาที่ผีเสื้อโอ้โหแต่โดนไขมาเฟกเพด้านหลังมาแต่โดนตัดไปที่จุดตัดเรียบร้อยครับแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งแล้วไถมาตรงนี้เลวูดรัตตบบ้องหูอีกหนึ่งทีไถอีกหนึ่งทีแล้วเนเจอร์เตรียมเทเวนตี้จะตายแต่สุดท้ายออกมาแบบไม่รอดอยู่ที่จังหวะจุดตัดจากทางฝั่งเฟกเพลย์ครับ โอ้โห
โดนเศษพัดตรงนั้นไปใช่ครับแล้วทางด้านคริสตัลตามมารับ
มอเทนคัชเชอร์
tower ต่อตรงนี้นะครับเคลียร์ได้ยังไม่มีเลือดพอที่จะเข้าไปเบรกการตี tower ตรงกลางแล้วสับต่อไม่ยอมไม่กลับด้วยครับตรงนี้
อุ้ย โอ้โหยืนนิ่งๆครับแม่ที่ไหนได้เป็นลมล้มพับไปแล้วอาเย็บ
โอ้โห คือเฟกเพลย์นี่ขอแค่ระยะที่มันจะไปถึงนะครับการตี tower กลางมันก็ทำให้ลดระยะไปมากขึ้นแล้วกลายเป็นบีสปอร์ตโกซิตี้ที่ตอนนี้ไล่ขยบแล้วครับตี tower กลางไปด้วยได้ tower รวมตอนนี้มาสี่ tower
โอ้ บูชายันบีบอสเพื่อเรียกสองป้อมกลางจากฝั่งตรงข้าม
อุ้ยแล้วเจอมูราจะมาแต่ตัวยังขยับไหลได้อยู่ครับเดินเกมดูจะเร็วกว่าเยอะนะครับฝั่งบีสปอร์ตโกซิตี้ไหลมาล่างแล้วด้วยแต่ว่าเขามีธนาศูนย์หนึ่งสามศูนย์มาดักก็มีก๊อปปี้พีไปเช็คมาแล้วอะ
พีเล่นกับศูนย์สามอ้าวแล้วโดนปัดด้วยด้านหน้าบีบอสมาฮู้ห้าลิงธุรกิจไปอีกหนึ่งทีแล้วเดินตบมาตรงนี้ทางฝั่งอาเยฟต้องไถตัวเองออกมาก่อนครับ โอ้ยตำแหน่งนี่ ต้องระวังครับในจังหวะเข้าไปเช็คพุ่ม
อุ้ย อุ้ยบอส
เสริมแรงเสริมแรงอุ้ย
หาย
หาย
หายครับตรงนี้น่าจะเป็น The Killing Joke นะเมื่อสักครู่ของทางด้านคริสตัลที่เสริมแรงเข้าไปสับกับทางด้านตัวพัดของทางด้านเฟกเพลงหนึ่งทีนะครับ
อ่า โอ้โห
อือหือ ผมหญิงพัดเหล็กแล้วเฟกเพลงเล่นตรงนี้ดีด้วย
โอ้โห ดาบสองร้อยมาแล้วนะครับคริสตัน
ครับ รูปเกมโดยรวมก็เป็นของ บี Sport Go City ทั้งหมดนะครับการเงินตอนนี้ก็ห่างกันอยู่ประมาณ ห้าพัน โกแล้วด้วย ยังไม่มีโอกาสเซอร์ไพรส์หรือว่าโอกาสเคาน์เตอร์คืนจากฝั่งเดรเวนเลยครับ
อืม ไม่ได้ไม่ได้ต้องเร่งเร่งเกมอะไรเท่าไหร่ด้วยนะสำหรับทางฝั่งของ
ครับ
บี Sport Go City นะครับ
ก็พีพีก็ไปตรงไหนก็ไม่ตายด้วยตอนเนี้ย
อ่าใช่ครับเอาลงยากเท่าหน่อยแหละเอ้ยเอ้ยแล้วทเวนตี้แหมเดินโผล่หน้าขึ้นมา
ก็ใช่ว่าจะกลัวนะ อันนี้เหมือนพยายามล่อให้ ดับเบิลยู แอล ได้เล่นนะครับ ดับเบิลยู แอล ก็เน้นในเรื่องของการแคมป์การดักพุ่มอะไรต่างๆด้วยซึ่งตอนนี้ B Sport Go City ก็ไม่ได้หลุดในเรื่องของการเช็คพุ่มใดพุ่มหนึ่งนะครับเรื่องของป่าก็โดนคลองไปหมดแล้วด้วย
พยายามจะไป contest blue buff ครับอาเยฟถึงจะ save เอาไว้แต่ไม่ได้นะ
ใช่ครับอยู่ที่อาคาเป้นะครับอาคาเป้จังหวะ flicker รวบจังหวะ flicker ตบอะไรต่างๆก็ทำได้ดีครับในเกมนี้ยังไม่เห็นปัญหาใดๆของ B Sport Go City นะ Objective ด้วยครับฝั่งดาเวนนี่ได้ Dark Slayer ไปตัวเดียวแต่ว่าฝั่ง B Sport Go City ที่มังกรสาม Dark Slayer หนึ่ง
อืมโห คุมสถานการณ์ รอดูแค่จังหวะปิดเกมจังหวะขึ้นบ้านแหละครับ
ครับ
ดับเบิลยู แอล เองเงินยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมูราดนะครับจะเข้ามาปาดเจอแปะระเบิดโดนยิงอีกสองทีปาดตรงนี้แล้วแหม่ จะตบบ้องหูอีกหนึ่งครั้งจากอาคาเป้
อุ้ย ซึมมาตรงนี้ดีที่ว่าไม่มีใครไปอยู่ในจุดตัดของพัดตรงนั้นครับแล้วก็ครอบครองได้ทั้งหมดตรงนี้ปล่อยทางด้านตัวของ Infinite Slayer ในบริเวณเลนล่างนะครับแล้วก็กดดันกลางก่อน
แสบ ไม่มีคนกันแบบนี้ได้ tower กลางฟรีนะครับสำหรับทางฝั่งฟรีสปอร์ตโกซิตี้ อุ้ยหายเลยโอ้เทเวนตี้ยืนใส่ skill อยู่โดนคริสตันตั้งฐานปล่อยจรวด
แล้วบวกกับพัดขององค์หญิงด้วยก็เลยหายไปเลยนะครับ
โอ้ เจอแหมบุญบั้งไฟเดือนหกเข้าไปไถมาแต่โดนปัดจากก๊อตพีพีตรงนี้โดนไล่ตบไล่ตีจากทางฝั่งอาเยบไม่น่าจะรอดแล้วเนเจอร์สเรียมบังเอาไว้ให้เลยตัวของอาคาเป้ด้านหลังก็เก็บงานก่อนจากเฟเพ
จบได้เลยนะครับ
แล้วมีตัวของแวนการ์ดเวฟด้านล่างไม่พอตรงกลางก็มีแต่แบบนี้จบเกมก่อนแล้วกันขึ้นนำไปก่อนในเกมแรก B Sport X Go City ครับ
ตัวของวูคองนี่จังหวะที่กด skill อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ตีแรงแค่เฉพาะคนนะมันตีสิ่งก่อสร้างที่แรงด้วย